เที่ยงกันนี่แหงนหน้าเบิ่งเที่ยว
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรมือใหม่นะคะ วันนี้เราก็พาไปขายปลาหมึกย่างที่งานบุญบั้งไฟนะคะ วันนี้ก็จะเป็นจุดนะคะ นี่ค่ะ ของที่เราเตรียมมาเหลืออยู่แค่นี้แล้วนะคะ เราก็เตรียมมาประมาณ 33 โลนะคะ มีหนวดผสมคอแล้วก็มีปลาหมึกดำนะคะ เราลงสองจุดเหมือนเคยนะคะ วันนี้ ฝ่ายชายของเราก็จะอยู่ข้างในนะคะ เราก็ขายรอบนอกนะคะ ดีนะคะที่รถยังเข้ามาได้นะคะ ค่ะ เรามาลุ้นกันนะคะ เรามาชมบรรยากาศ งานประเพณีบุญบั้งไฟที่จังหวัดของเรานะคะ วันนี้ก็จัดอยู่ที่อำเภอเมืองนะคะ มีบั้งไฟหลายบั้งนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็อยู่ไกลจากฐานจุดมากพอสมควรนะคะ คนก็เข้าไปข้างในกันหมดเลยนะคะ ของเรานี่ขายไปเรื่อยๆ นะคะ แบบต้องลุ้นเลยล่ะค่ะ
เที่ยงกันนี่แหงนหน้าเบิ่งเที่ยวดิ
งามบ่ เขาคอดีบ่ ราคาสูง
ยังสูงคักแท้
หยุดบ่ หยุดบ่ หยุดแล้ว
ไปโดนไม่แข็ง ป๊าด ไปปฐมพยาบาลนี่หยังวะ ไว้ ไว้ ปฐม ปฐม ผู้ใดเป็นหยังบาดนี่ โอ้ ป๊าดขึ้นไปเรื่อยๆตัวนี้ มันเอาลงบ่บาดนี้ โดนนั่นปวดแขนแล้วพี่น้องพอแล้ว ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปปอกทุเรียนนำเนี่ย
ถ่ายคลิปสิ เอามา มา มา
อ๋อ ร้านทุเรียนร้านนี้ขายดี ขายดีเด้อมื้อนี้
ทุเรียนร้านนี้แซ่บเด้ มาทานพุ่นเนาะ
แซ่บแล้วเนาะ
เบียร์ก็แซ่บ
พ้อกันทุกตลาดตัวนี้ ปกติมื้อนี้ไปไสมื้อนี้
วันนี้อาจสามารถ
อ๋อ สามารถ งดเลยแม่นบ่ งดเพื่องานนี่โดยเฉพาะติ
แม่น แล้วก็บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้อยู่หน้าฮ้านเนาะ
เขาเป็นหยังเขาคือเกาะติดหน้าฮ้านนะแท้ หายากเด้อเนาะ ได้ติดหน้าฮ้านปะเนี่ย โอ้ ขายดีขายไกลเบิดละ เอาครับ
ผมเบิดมางี้สักของว่ะ
เหลืออีกบ่หลายลูกหมดแล้ว บางนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรารอดูเขาจุดกันนะคะ ตอนนี้ก็ยังจุดไม่หมดนะคะ แต่กลัวรถติดคนจะออกยากนะคะ ออกไปก็เยอะแล้วนะคะ สำหรับคนที่เข้ามาชมบุญบั้งไฟที่นี่กันนะคะ จักบาท
160 จ้า
จับกล้องก่อน จับกล้องก่อน
หมอนทองครับ หมอนทอง สวยๆ เลยนะครับ
นี่อยู่นี่แม่ มุมนี่แม่
ยังบ่หลายนะครับ สุกน้อยครับ
บ่ได้กินดิ
ครับผม
คุณค่ะ
เฮ้ย สนิทใจก่อย ฮะ สุกว่าเอาสุกๆ เอาสุกๆ สุกๆ เนี่ย
หลายค่ะ
แพ็คไว้ก็มีนะครับ ดีเอาไว้เจ้าจักเปลือก เปลือกไปกันเลยเด้อ
สรุปวันนี้เราก็ขายหมดนะคะ ฝ่ายชายของเราขายเก่งนะคะ วันนี้ทยอยมาเอาของเราจนหมดนะคะ คนก็เริ่มทยอยกลับกันแล้วนะคะ คนเยอะมากเลยนะคะวันนี้ น่าจะเยอะกว่าที่อำเภอของเรานะคะ เพราะว่ามีบั้งไฟหลายบั้งนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรา พรุ่งนี้เราก็จะเตรียมของไปตลาดวันพุธนะคะ เราไม่ได้ออกที่ไหนนะคะ ถ้าไปทุกวันได้ก็จะดีนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ